คำเตือน รายการต่อไปนี้ งดดราม่านะจ๊ะ
คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมโรงงานผลิตหม้อแปลงนะครับ แบรนด์เจริญชัยหม้อแปลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นหม้อแปลงชั้นนำนะครับระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับ พอดีว่าผมมีโอกาสได้เข้าไปนะครับไปศึกษาดูงานข้างในนะครับ ซึ่งโรงงานที่ผมเข้าไปดูเนี้ยครับเป็นโรงงานประกอบตัวถังนะครับ เป็นงานเชื่อมตัวถังนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเจริญชัยหม้อแปลงนะครับ เป็นโรงงานสีเขียวนะครับ เป็นโรงงานผลิตหม้อแปลงที่ได้มาตรฐานนะครับ แนวหน้าของไทยเราแน่นอนอยู่แล้วครับ เจริญชัยหม้อแปลงนะครับ ก็มีแนวคิดนะครับกับการขับเคลื่อนสู่เมืองที่น่าอยู่นะครับ ก็คือการพัฒนาเป็นถึง Smart City นะครับ เป็นการร่วมงานของ 3 ภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ภาคประชาชนนะครับ มีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ก็คือ4 Smart นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับ สู่เมืองที่น่าอยู่นะครับ ซึ่งในโครงการนี้นะครับ ทางเจริญชัยก็มีเริ่มนะครับ ติดตั้งกันบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับการส่งจ่ายใต้พื้นดินนะครับ ตัวนี้คือการนำสายส่งจ่ายไฟฟ้านะครับ ที่อยู่บนหัวนะครับนำไปติดตั้งนะครับ ภายใต้พื้นดินนะครับ ตัวนี้ทำให้เกิดเมืองน่าอยู่นะครับ ก็จะทำให้เกิดความสวยงามนะครับ แล้วก็มีการพัฒนานะครับสำหรับการนำอินเทอร์เน็ตนะครับ มาเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เพื่อวิเคราะห์สถานะของหม้อแปลงไฟฟ้าแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งของเจริญชัยนะครับเขาให้ตัวนี้มาว่าเป็น IDT นะครับ ก็เป็น Machine to Machine นะครับ และก็คิดค้นตัวหม้อแปลงไฟฟ้าที่แบบว่าจมน้ำได้นะครับ ก็คือ Submerged Transformer นะครับ ก็สำหรับติดตั้งนะครับในพื้นที่ที่แบบจำกัดพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ ก็สามารถติดตั้งหม้อแปลงเนี่ยใต้พื้นดินได้นะครับ ก็ตัว Submerged หม้อแปลงนะครับ เขาก็จะป้องกันน้ำได้ทั้งสภาพเป็นกรดทั้งเป็นด่างนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้ต้นคลิปนะครับ ก็เรามาดูว่าตัว robot นะครับ robot ของหม้อแปลงเจริญชัยนะครับ เขาใช้นะครับตัว robot นะครับ ใช้หุ่นยนต์นะครับในการตัดนะครับ การตัดการเจาะนะครับ การเชื่อมนะครับ เพื่อลดปริมาณนะครับ การใช้บุคลากรในองค์กรนะครับ ตอนนี้ก็ใช้หุ่นยนต์นะครับ ใช้ robot ทำงานแทนนะครับ ซึ่งตัว robot เนี่ยก็จะมีขอบเขตในการทำงานอยู่นะครับ แต่ก็ต้องใช้บุคลากรนะครับ ที่เป็นช่างนะครับมาเชื่อมนะครับในจุดที่ตัวหุ่นยนต์เขาเชื่อมเขาไม่ถึงนะครับ ตัวนี้เจริญชัยหม้อแปลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะครับ ก็ยังเป็นนะครับหม้อแปลงนะครับชั้นนำนะครับของประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครคิดว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ